เปิดเรื่อง ทุกครั้งที่ฝนเริ่มตกหนัก น้องทอง หมาน้อยพันธุ์เยอรมัน เชพเพิร์ดตัวกลมๆ มักวิ่งวนคลุ้มคลั่ง ราวกับรู้ว่ามีเรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ในบ้านไม้หลังเล็กๆ กลางชุมชนในกรุงเทพ เจ้าตัวนี้เหมือนมีสัญชาตญาณพิเศษที่คนทั่วไปไม่มี ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น เมื่อคืนก่อนพายุใหญ่จะมา น้องทองเริ่มเห่าไม่หยุด ไถลตัวข้างประตู พร้อมจับตาทุกเสียงฝนที่แข็งกร้าว พ่อแม่กับลูกยังงงไม่ได้สนใจนัก แต่น้องทองยิ่งดุเดือด และพยายามดึงมือทุกคนไปที่ชั้นล่างใกล้ทางออก จุดไคลแม็กซ์ ไม่นานเสียงลมแรงพัดกระหน่ำหลังบ้าน ใบไม้ปลิวว่อน สัญญาณเตือนว่าพายุใหญ่กำลังมาแล้ว ผู้อยู่อาศัยรีบตามน้องทองลงไปที่ห้องใต้ดินทันเวลา สัญชาตญาณสุดยอดของน้องทองช่วยให้ทุกคนปลอดภัยจากอันตราย บทสรุปน่าประทับใจ นี่คือบทเรียนชัดเจนว่าเราควรเชื่อใจสัญชาตญาณอันแสนวิเศษของสัตว์เลี้ยง เพราะน้องทองจะยังคงคอยปกป้องครอบครัวเสมอในทุกวันข้างหน้า เรื่องราวนี้ทำให้เรารักและเคารพหมาน้อยมากขึ้นจริงๆ